จ้าจ้ายินดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งยินดีเป็นอย่างยิ่งตัวนี้ก็จะคอยเอาไปข้อมูลเจ็ดครับเดี๋ยวจะเอาใช้รถอันนี้ก็ได้ เออ อ้าวแล้วเหรอครับสวัสดีครับผมเมื่อใดเมื่อใดเมื่อใด เมื่อเขาให้เขาสวนมาครับยินดีครับยินดีครับ ไปถือซอยย่าที่ละย่าที่แม่ ย่าเอาถือซอยย่าที่ละลูกไป ไปไปเอาเอาไปถือซอยย่ารูปรอถือซอยแม่ผมถือย่า อ่า เอาเอาครับ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะยินดีครับยินดีครับเอาถือช่วยย่าแม่หรือย่านี่ย่าย ยายเอาถือช่วยยายหน่อยถือไข่ช่วยยายหน่อย เออ
ย่านแตก ย่านไข่แตก
ถือไข่ช่วยยายถือไข่ช่วยยายรองเท้าใครนี่รองเท้าใครนี่